ป้าลุงบ่สุสุคนซ่องสาวน้ำบ้านนาเด้อจ้าป้าลุง นี่ก็ใกล้สิแลงแล้วเด้อจ้าป้าลุง
สิแล้ว
หันมาทางนี้ก็สิหมกหน่อไม้บัดนี้
เออมาเลยนี่ก็สิมาหมกหน่อไม้ จับคกนะชายจับคก
ชิมมึงนี้เด้อบัดเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
โอ้หอมหอม
น้ำในกระชันนะก็ได้
ฮะ
เออเนาะเอาไปกัน ใช่แล้วพักกันยัง
สวัสดีป้าลุงแม่เบิดสุทุกคน
ใส่รอดพักแห้งใบทัง
สบายดีปะลูกแน่
สวัสดีป้า
สวัสดีปะ
สวัสดีพี่น้อง
ลุ
ลุงเออ
ง หวายว่าพบกัน
เอาห้องใกล้ก็มาให้เฮ้ยเลย
โอ้ยเลยหน้าห้องนอน
เบิ่งกันนะมันมีอะไร
เป็นไงห้องนวล
อ้าวมีน้ำ
ซึ่งยังอยู่ผูกจะได้ใส่เอาซึ่งเซนารี
ซึ่งเอาใส่ เป็นไงห้องนวลเลย
เว้ยดาวนี้ก็ได้
นี่นี่นี่เบิ่งอ่ะเป็นไงห้องนวลนี่กะ
พอกันกับพิษ
อ้าวพวกไงงงนวลงงง
สบายดีพี่น้องพอกันกับพิษสุดแล้ว
งง
สบายด
ยิ้มยิ้มยิ้มียิ้มยิ้มเร็วจะถ่ายคลิปเนี่ย
มาไป
สบายดีปะลุงสบายดี
ไม่ตองเด้อมาเลยเด้อพี่น้อง
มามาเบิ่งบ่ มาเบิ่งไปให้ปะลุงเบิ่งใกล้ๆดู
จุ่มได้ตอกนะ
จุ่มแล้วตัวนี้
เห็นนี่
ปะลุงสิเวียนหัวแล้วล่ะ
เห็นบ่จะป่าลุงอยากชิมมึงเนี่ย
ชิมนะได้
ซิมบ่ได้มันบ่ทันสุกเดี๋ยวให้มันสุกไปไว้แม่ขาวซิมผู้เดียว
เบิ้ง
มันยังบ่สุก
พอแล้วอย่ามันเค็ม
เออ
พอแล้วมันจาง
ถ้าอยากมุกนำดิ
อย่ามุกเลยตาก็
อืม เป็นตากล้องโอ้ยตากล้องสิพากล้องล่มแล้วคะนั่นน่ะ
ทันหัว
เบิ่งเอาลีพี่ เออนิ่งๆเออจังซั่นแหละสิซ้อนให้นี่ นะฮะ เอาลีดก็สิห่อไว้ พับแล้วนี่ลีดพับก้นมันเข่าก่อน
เด็กพระหมอใหญ่มาก ว่าพระหมอใหญ่มากใช่ป่ะนี่
ปิดเข่าพี่ถวดเข่าอ่ะบ่
ครับคือว่าเห็นอยู่นั่นนี่ป่ะนี่ เอาโขกงุ้มไว้บ่จักนี่เอาโขกใหญ่ออกได้นี่
แม่นบ่จัก
ฮักเอาโขกใหญ่ออกมาออกได้นี่เพิ่นว่าเห็น
อ่ะน้องเนยไปมกขนาดน่ะไป
เอาไปต้องก่อนน้องเนยไปต้องอยู่ชาติยังมีอยู่โอ้ย
เต็มที่
กระดูกกระด้านเดียวก็ตาย โอ้ย
ตากล้องของเฮาไปดอกเอ้ยพาป่าลุงเวียนหัว
งาม
เออจื้อไว้โลดกินโลดผู้แรง
งานทำไมมันเซน่ะ งานทำไมมันเซโลมาไม่รู้เหมือนกัน
ไปผูกเข้าไปย่อกระติกออกกระติกเปล่าน่ะเออย่อออก
พี่นะจ๊ะอุ้ย
ตัว
เอ้า
โอ้ยโดนหัวคุณ
อ่ะป้าไว้หันละอะไรกับไปไหน
พี่นะจ๊ะอุ้ย คุณพี่นั่งพูดค่อยนั่งพี่แล้วไปตีเจ้า
มันสิมุกมันมุกในน้องเนยนะมันจากมุก
โอ้
เออถอยๆเนยเขาทางอลีดพี่เนย เออ
โอ้ไปตองไปจะเขียวตัวนี้
เจ็บ ตีน
เจ็บตีนนี่เด้
เอา อลีดมุกนะไม่ ขอโทษขอโทษดีๆแม่นโทษ
ขอโทษ
ขอโทษนะจ้าสิ
ขอโทษแต่ขอโทษต้องออกมาจากใจจริงนะสิ
มันสิคมใจเด้อ
โทษโลด ผู้ฟังก็บ่อยากกันให้อภัยปานใดแล้วเนาะ
เป็นแกอุ้ย
มาผู้พังก็อุ้ยจะคุดอยู่ถูอยู่เลย
มาห้ามผู้ฟังมาห้ามยังบ่ถึงหูเลยเนาะห้าม ขอโทษ
ขอโทษ
ก็เป็นตาแพงนะบัดนี้
ขอโทษ
เบิ่ง
สอนให้ ห่วยน้องหลีคือไรโจกๆให้ลิด
อ้าวไม่เถา
เจ้าเห็นอะไรเจ้ากับ
มันหน่อยพวกว่าจัก
เจ้าใช้ไปตองทองอยู่
อืม
เฮียนมกเลย
เขียนมุกแต่ว่ามันได้พัชมุกเป็น
แก้ไม่เปิดมองไม่
แต่ช้อนช่องขึ้นไปเท่าเห็ดนี่
เห็นไหมเบิ่งเบิ่งไม่เถาก่อนไปสิห้อง
ละลีจะเจ็บจะนั่ง นะไปนะจ๊ะโอ้ย
กูจะนั่งตักกันยังมาให้เท่าพี่นะซ่าเนี่ยมา
จะหอเป็นอยู่ปะ เจ้าดิ
จะเพิ่มเด้อ อย่าเพิ่มเห็ดตัวที่เด้ออ้าวคือเอาลังมาขึ้นนะ
อืม
ว้ายบ่ได้กินเนี่ยนี่ เอาลังมันขึ้น
ไอ้ ไม่เท้าซ้อนนะไม่เท้าซ้อนนี่เบิ่งเบิ่งไม่เท้าไว้ก่อน
เอาหนามันขึ้นนี่
เออ
มุกลูกไม้นะหนาขึ้นเบิด
น่ะ
วุ่นวายนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นลังมันตัวนั้นมันเป็นคลองอยู่น่ะลังมัน โอ้เบิ้งเบิ้งมันเสานี่หนามันนี่
น้องลีด
ลังมันตัวนั้น
อ่า
โอ้ย
ก็ครัววุ่นวาย <laughs> นิดหน่อยว่าลูกเอ้ย
เฮาบ่ได้ห้าม
หอกยาร้อย
เฮ็ดโจกโจกเฮ็ดมันเป็นอะไรนะอาชีพเบิ่ง
ตื้อดะ
มันได้อีกมุกหนึ่งเอาออกตะลังมันนะเจ้าเห็นนะ
แฮะ
เมื่อยน้ำดิ
เอาออกเอาออกก่อนปีนกลับก่อน
แฮะ
ปีนลงโคกก่อน
แฮะ
แม่ไม่ปิ่นตั้งตัวปิ่น
เออสิพากันโต๊ดแตกโต๊ดแตนระบาดนี่ไอ้แซ่บแซ่บอยู่กับเบื้องกับท่านซุก
ไป
สองสาวคนนี้แหละ
มันสาวปรุงเขาแซ่บบ่
เออ
ท่านี่จิกูเลย
อย่าเผากินข้าวเบื่อมันบ่ส
แซ่บๆเลย มันสิยืนเขาเบื่อุ
ก
ใส่น้ำแน่นเลยดีดใส่น้ำรสดีดเดี๋ยวมันหลายเลย ยายใส่เลย
ตัวยัง
ใส่ลูกไม้หมอแล้วเฮ้ยจึงแหละไข่ออกใส่มามันสาวสิมุกแต่มันยังน้อยมันสาวสิมันแล้วจ้ะ
อืม
เอามา เห็ดมุกเดียวเลย
อืมอ่ะขายลิด
ตักมาไม่เท่าซ่าตักเอามาเบิด
นี่
ตักเอามาใส่เดี๋ยวจินี่มุกเดียวพอดี
อ้าทุกมกใหญ่แท้เบิดใบตองเบิดบ่
โอ้ยมุกใหญ่ เออพอดีไปตรงค่ะพอดีแล้วบ่ได้ใหญ่แล้วเบิดเท่านี้แหละ
อืม
ไม่ พอดีเลยนี่ ใส่มุกหนึ่งก็พอกินโลด
ไปจังมกน้องลิด
ได้อยู่ 6 7 มุก
มันหัวนะเอ้ย
มันหัวแล้วตั้งขึ้น
ใช้ตัวที่
ตั้งตั้ง จากตัวใดมันหัว
มุกหนึ่งก็พอกินโลดมุกหนึ่งก็ไข่ออกมา
2 4 6 7 7 มุก
เจ็ดมกบ่
เด้อ
หนึ่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
งสองสามสี่
เจ๊น้ำมันขาวนี่
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยจะว่าหนึ่ง
เจ็ดมกนี่พี่น้อง
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เอ๊ะอาจารย์
เอ้ย
จ้า
โอ้ยอย่า แอบติดกลางเอาเลยอ่ะ
เติมเจียม
ใส่จับใส่
เบิ่งไก่
อัดไว้แบบซึ่งนะ ไปหาล่างก่อนมานี่
เอาผ้าซึ่งอัดไว้บัดนี้เอามันแตก
แตกแล้ว
โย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 
อุ้ยไม่นั่ง น้องน้อง
เอาทางออกเริ่มไฟใหม่คนเริ่มกินอ่อนๆนะ
เอาปิดรถปิดรถ
นะ น้ำเถาจะปิดนะ
เออลมมันแห้ง
ขอโทษได้จ้ะปะลุง
เลย
มันย่านเขาคนอยู่ที่ตามกันว่าคุณตา
ครอบครัววุ่นวาย
บนบ้านในมือลูกไม้ มันบนบ้านเนี่ยอื่น
นี่ สบายดีปลาลูกแล้วแม่บัดนี้
อ่ะให้สบายดีแหละนะที่ให้สบายดียังไรหรอ
เรียกแต่เพิ่น
เฮ้ยน้องน้องเอาเถอะ
จ้า จะอุ้มน้องลงเบิ่งเด้อ
นี่อุ้มนอนลองเบิ่ง
เขาจะใส่สีไหมเท้า
อุ้มนะ
บ่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เช็ดมือให้แห้งก่อน
กอดคนแตกข้างกันนะปลึกปึกปะ
น่า จำเตี้ยมไปอุ้มมาห้ามน่ะ ไปอุ้ม เอ้ยเนยอุ้ม เอ้ยเนยอยากอุ้มมาห้าม
นั่งลงอีกแหละ
ให้นั่งในกว่าเหยเนาะฮะ
หนังกับว่าหนังนะคะเนาะ
เนี่ยมาดูผู้เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่
เห็นหง เห็นอะไรเนาะ
เห็นหุ่งอยู่ เห็นแหงเห็นหุ่งไก่อะไรเลยกูมือนี่พี่น้องเลย พออยู่ไกลๆก็จ้าจ้าเลี้ยวหาอะไรเพิ่น
คนแล้ว
เบิ่งน้ำอัน
คนแล้วบางน้อย
มาบ่มาบ่มาบ่
No no no
เด็กเตี้ยมึงงัวให้ไหนเฮ็ดนี่บ่งัวน่ะ
no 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 no
มึงดูงัวน่ะ
อุ้ย จะกุ้มเด้อ
เอ้น้องนะน้องนัด อุ้มแน่จักหน่อย อ่ะคอยเด้อ จับดีๆเด้อน้องรุดมือเด้อ
แม่มอแม่ม หนังคือจงก็เลยอีกนะ
เป็นอะไรน้องโตจมบ่
มันฮอดกับเพิ่นเขาข้างล่างเด้อ มันเย็นซะก่อน
เออ
หนังลงนอนนั่ง
เอาจกกะเลย
อยู่นี่
พอแล้วบัดนี้พ่อบัดนี้อุ้มพ่อนี่ให้น้องแข็งอีกจักหน่อยก่อน จังอุ้มเนาะมาหาม
อุ้มแล้วบ่แพ้น้อง
กันบ่แพ้น้องงง
มันยืนเป็นอย่างอู้
สีมืดมืดฝนมาพี่น้องเอ้ย
มาหาทางตะกะไว้ก่อน
คือ
บ่เด้อแค่น้องพัดเด้อ
บ่ดาวก็ซ่อมประตู ประตูมันปิดยากพี่น้อง ประตูปิดยากแฮง ซ่อมใหม่ ไม้มันนะ นี่แม่ย่าก็ซักหยัดเสื่อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เครือหนึ่ง สีงามขนาด สีชมพู ดาว
แต่ประตู
แปลงประตู ได้อัดง่ายแล้วบัดนี้ ซ่อมประตู
แล้ว
เนย ประตูอัดง่ายอะไรเนยบาดนี้สิรุดคาดองนะพอดาวแล้วบัดนี้ เออเบิ่งอันนี้มันได้ยังกิอันอยู่ เจ้าหันแหนนอยู่ เออไข่กว่าเก่าเลยกว่าเก่ามันหมอนแห้งเนาะ บ่ดังปานใดแล้วติ
หยอดน้ำมันอีก
ตะกี้นั่นเสียงดังกัน
เอาเขาไว้เชื่อนะเขาไว้พอแล้วตากแล้ว
เอานะ
แล้ว
ยัดเข้าไว้ในเสื้อนี่
มันน้ำมันนะ
เออบ่ได้จังไงก็ได้ เนี่ยเรียบร้อย เอาน้องอยู่เทิงเถียง หมกหน่อไม้ไว้กินแลงพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเขามื้อนี้ก็ซื้อแต่ปลาแหละมากิน ไปเนาะ มึงดูพู้นเนาะมืดฝน หัวเถียงมืดฝน นี่แหละป้อนนมลูกก่อนบัดนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ที่เขามาหาบโซ่หมกหน่อไม้ก็แล้วแล้ว หมกหน่อไม้สูตรบ้านๆพี่น้องเอ้ยหมกใส่ปลาแดกแป้งนัวใบบักซังผักขะแยงข้าวเบื่อ
โดยโดยโดย
อ่ะปูนอนดีๆมาแม่น้ำไปกินนมเนาะ นอนลงเด้อ